สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่กลับบ้านเรารักรออยู่วันนี้
อีกเช่นเคยครับผมห้าอย่างเดียว
หาอย่างเดียว
แล้วก็มีสาระกับพวกเรากันไป
ถูกต้องค่ะ
นะครับผม
วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนศึกษานารี
ศึกษานารีศึกษานารีมีสมญา น้ำตาลเหลืองงามสง่าน่าลืมใจ สัญลักษณ์การศึกษาสตรีไทย
ต้องบอกเลยนะว่า แขกรับเชิญนะฮะน่ารักแล้วก็มากความสามารถด้วยนะครับรถเมย์เล่นละครเก่งใช่
ตอนนี้ละครเขากำลังแบบว่า on air อยู่เป็นที่แบบพูดถึงมากๆมายาคุณผู้ชมดูมายาหรือเปล่า
ใช่ ดัก อ่า นั่นแหละวันนี้เขาจะมาแล้ว
เออ นี่ไงเขามาพร้อมเสียง
มาแล้ว
โอ้โห ยังล่ะ
โอ้ ดูดิฮะ
โอ้โหเป็น
เดินมาไกลมากเลย
เดี๋ยวเป็นการมาที่ยิ่งใหญ่มากคุณผู้ชม
ขอต้อนรับน้องแพรวน้องแพรว
ไม่ใช่
โอ้ยสวยจังเลยลูกเอ้
ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมานี่
ย เล่นละครก็เก่ง
แพรวอยู่นี่
เอาแพรวเหรอครับเนี่ย
เออเอา
หยอกหยอกหยอก
ขอบคุณวงดนตรีด้วยนะคะขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณคะ
ขอบคุณมาก รับตังค์หลังโรงเรี่ยนนะห้าร้อยบาทนะแบ่งๆกันนะ
อ้าวต้อนรับน้องแพรวชมาวีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหนี่ขอมาเยี่ยมบ้านหลังที่สองของน้องแพรวบอกว่าที่นี่เนี่ยโรงเรียนศึกษานารีถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของหนูเลย
ใช่ค่ะ อยู่ที่นี่ตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก เลยค่ะ
เดี๋ยวเขาผูกพันกับที่นี่มาก
ใช่
อืม
แล้วก็บอกได้เลยว่าในช่วงชีวิตช่วงนั้นเนี่ย อยู่โรงเรียนมากกว่าอยู่บ้าน
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนที่แพรเรียน
ทำไมครับผม บ้านโดนยึดหรือไงฮะบ้านโดนยึดหรือไงฮะ
แพรเรียน ก็ พ่อแม่ไม่มีจ่าย
อ้าวก็พูดแปลกๆครับเนี่ยเออ
เอ
พ่อแม่ไม่มีจ่ายแบบหนูก็
อ
มีมี
ลำบากพี่แบบ
มี
สงสารน้องเขาเห็นนะดูสิ
มี เธอก็เล่นละครไปเรื่อย
<laughs> ทำไมถึงอยู่โรงเรียนมากกว่าอยู่บ้านทำไม
อ่า
ตอนนั้นเป็นเด็กกิจกรรม
ค่ะ
มันด้วยที่ว่าเราเริ่มจากว่าเราอ่ะเป็นเด็กนาฏศิลป์แล้วก็ได้
อืม
อืม
ไปร่วมประกวดวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนเป็นแดนเซอร์ค่ะ
โอ
แล้วเขาจะมีการฝึกซ้อมอะไรที่มันค่อนข้างเรียกได้ว่าเข้มข้นหนักหน่วงเลยคือ
้
มาโรงเรียนไม่เคยได้เคารพธงชาติ มาถึงปุ๊บหกโมงครึ่งกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยเจ็ด
เอ้า
อ่า
โมงขึ้นห้องซ้อม แล้วเพื่อนเคารพธงชาติเสร็จแปดโมงเขาขึ้นห้องเราค่อยแบบอ่ะเลิกซ้อม
อ๋อ
ไปเรียน
ส่วนใหญ่ก็คือจะร้องเพลงอะไรครับผมเพลง
ใช่
เขา
เป็นแดนเซอร์เป็น
ลูกทุ่งเนี่ย
เขาเป็นแดน
แดนเซอร์
อะไรฮะ
เซอร์เขาไม่ได้ร้องเพลงด้วยนะ
เป็นแดนเซอร์เป็นแดน
แดนเซอร์เหรอ
เขาชอบเต้นผู้หญิงคนนี้เป็นคนชอบเต้น
เซอร์ หางเครื่องสามช่า
ไม่เชื่อ
เอ้า
จริง
ไม่เชื่อ
จริง
ไม่เชื่อ
เออ
อาจจะพูดได้ไง
เออเออเออ
ว่าฉันเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนไม่เชื่อ
พี่ตั๊กไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราโชว์ใหญ่ๆเลย
เออ อ่ะเขาโชว์พี่ตั๊ก
อ่าได้ได้อุบไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ
อุบไว้ก่อน
เจ้าตัวออกตัวแรงขนาดนี้แล้ว อย่างนี้ก็ต้องจัดแน่นจัดพรึบให้แน่นอน ดีกรีแดนเซอร์วงลูกทุ่งเขามาเองขนาดนี้ เอาละไหนๆก็มาถึงถิ่นโรงเรียนศึกษานารีแล้ว ต้องให้เจ้าบ้านน้องแพรวเฌอมาวีร์เนี่ยเขาพาบุกความทรงจำสมัยเรียนซะหน่อย งานนี้น้องแพรวบอกเลยว่า ดีใจมากค่ะ ที่ได้กลับมาเพราะว่าที่นี่นั้นเหมือนบ้านหลังที่สองที่เขารักแล้วก็ผูกพันกันแบบสุดๆ แต่ก่อนจะไปย้อนวีรกรรมสุดเฮล <laughs> ขอพาพี่ๆไปทำความเคารพผู้ก่อตั้งโรงเรียนกันก่อน
นี่เลยท่านนี้
ใช่ค่ะ นี่คือ อนุสาวรีย์ของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือท่านช่วงบุญนาคค่ะ
ท่านช่วงบุญนาคนี่ถือว่าเป็น เป็นอะไรกับทางที่โรงเรียนคะ
ท่านเป็น ท่านเป็นผู้สำเร็จราชการในสมัยรัชกาลที่ห้า
อ่าฮะ
แล้วก็ท่านเป็นผู้มีบุญคุณคือที่ดินตรงศึกษานารีทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นที่ดินของท่าน
ภูมิใจแทนโรงเรียนนี้มากๆเลยนะเพราะว่าน้องเก่งจริงๆนะเนี่ย
ภูมิใจมากๆ
ค่ะจำได้หมดเลยนะ
โหทราบประวัติได้อย่างชัดเจนเลย
ไหนๆก็เข้ามาที่โรงเรียนแล้วกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ต้องไปสวัสดีนิดนึงก็คือท่านผอ.
ใช่
ใช่ค่ะมีท่านผอ
นะไปหาท่านผอ.ที่โรงเรียนก่อน
เป็นสิ่งสำคัญมาก โอเคถ้าพร้อมแล้ว น้องๆครับ
เดี๋ยวมีวันนี้มีผู้ชายอยู่คนเดียวไงเราสาวๆก็เลยกรี๊ดถ้าพี่เอมาตั๊กบริบูรณ์ไม่มีใครกรี๊ดคุณผู้ชม
เดี๋ยวก่อนนะ
ทั้งหมดจัดแถว
เออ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 ทำไมเนาะ
เฮ้ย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 
ผอยืนรออยู่ข้างหลังเลยให้น้องๆจัดแถว
สาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ได้ให้คุณนำเชียร์ให้ไปสวัสดีท่านผออยู่
ผอที่นี่
ขอโทษ
นี่
สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผอสวัสดี
สวัสดี
โดนผอด่าใช่ไหม
ค่ะโอ้โห
ผมเองครับผมตั๊กบริบูรณ์ครับดารามหาชนครับผม
ถือโอกาสต้อนรับนะในนามของโรงเรียนศึกษานารี
ครับ
ที่ศิษย์เก่าของโรงเรียนได้ไป ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแสดงในเรื่องของวงการบันเทิง
วันนี้ขออนุญาตผอถ่ายทำที่โรงเรียนด้วยนะคะ
เย้คุณผอเปิดทางสะดวกให้แบบนี้ก็ขอลุยเลยแล้วกัน น้องแพรวก็ไม่รอช้าครับ พาเดินเช็คเรตติ้งเรียกเสียงกรี๊ดกันซะหน่อยวิววิววิวบอกเลยว่าฮอตสุดๆ และที่เห็นฮอตประหลอดแต่ขนาดเนี้ยก็น้องแพรวเนี่ยเขาโด่งดังเป็นที่รู้จักมาจากนางเอก เอ็ม วี เพลงดังมาก่อนไงล่ะจ๊ะตัวเธอ
เลยครับผม
ค่ะ
เอ้ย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 
เฮ้ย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 
ปิดห้องปิดห้องตัวที
พี่ตาคุณครูดุด้วย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราจำน้องแพรวได้คือมิวสิกวิดีโออ่ะภูมิแพ้กรุงเทพเคยดูไหมคุณ
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
ว้าวสุดยอด ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
ผู้หญิง กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
พี่ตังไม่เคยรู้มาก่อนเลยใช่ไหมคะ
เคยเห็นไหม คือเพลงอ่ะดังมากแล้ว
ใช่ใช่
เอ็มวี
ตัว
นั้น
ได้ดู
นางเอกเขา
ไม่แต่งหน้า
แต่ว่าหนูเนี่ยคือแบบสวยมากๆอ๋อเหรอ
ก็ดัง เขาดังมากค่ะพี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คือแบบจำได้แล้วทุกคนพูดถึงนางเอกคนนี้หมดนางเอกคนนี้คือใครอ่ะเขาเป็นใครโอ้ทุกคนถามหมดหลังจากนั้นมาคือเวลามีงานอะไรติดต่อมาเนี่ยทุกคนจะต้องบอกว่า
เออ
แถวไหนอะแถวไหนอะ
อ๋อ เออแพรวที่เล่นภูมิแพ้กรุงเทพทุกคนจะรู้จักต้องอย่างนี้เลย
โหใช่
จริงเออเขามีเต้นไหมตอนนั้นเขาทำไงนะหนูไปถ่ายกันในเขาในอะไรน่ารักดีอ่ะเออ
เขาทำเป็นเหมือนเขาทำเป็นแนว musical แล้วให้เรา lip sync
อ่า
หนูเล่นกับใครแล้วตอนนั้นผู้ชาย
พี่นิวพี่นิวพี่นิวชัยพล
เร็วเร็ว
เออมีท่าเต้นไหนอ่ะ
แบบเป็น lip sync แล้วก็ท่าบิดผ้าในตำนาน
เล่นคู่กัน
เออต้องมีผ้าบิดผ้า
ทำไมทุกคนต้องชอบ
ท่าไหนอ่ะ
ไหนครับ
ก็เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นเหมือนผ้ามันผืนใหญ่ไงแล้วเราไม่มีเครื่องมือทุแลเราต้องเหมือนแบบอาจับผ้าคนละฝั่งอ่ะพี่ตาสมมติ
อ่ะอ่ะ
อ่า
จับผ้า
อ่ะพี่ตั๊กกับน้องหน่อยเร็ว
จับผ้าจับผ้าแล้วเราก็ยกไหล่ไปด้วยแล้วก็ต้องยกไหล่
อาจจะผ้าดีทำดีๆ
อะไรอย่างนั้น
เอ้ยเขาให้โยกแค่ไหล่เขาไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
เอา แดนเซอร์มาก่อนกันรถเมย์
ไหล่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 เอา
อ๋อ
เอาเหรอ
แค่ไหล่เอาแค่ไหล่ข้างล่างอยู่นิ่งๆ
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สุด
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เพราะสัญญกรรมหลอกนะอย่าไปสนใจความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน
หลังจากที่มิวสิกวิดีโอออกไปปั๊บงานเพียบเลยไหมหลังจากนั้น
คนรู้จักเยอะมากแล้วคนก็กรีดการยอดฟอลไอจีก็แบบตอนนั้นเออไปเลยค่ะพี่เมย์รับมือไม่ทันเหมือนกัน
งานมาตลอดงานเยอะเลยไหมคะ
งานมาแล้วก็ได้โอกาสเล่นละครเลย
เออนะพี่
และสุดท้ายแพรวก็ได้มาอยู่บ้านที่สดใสที่สุด ก็คือบ้านสีฟ้าที่มีชื่อว่า
เออ
Polyplus
เดี๋ยวเขาอยู่ Polyplus ก่อนที่จะไปเล่นเอ็ม
เขาอยู่พอลิ
วี เพลงนั้น
ข้อข้อมูลพลาดนะคะ
จบข่าวจบข่าวจบข่าว
ไปหมดแล้ว จะเลียขานายสักหน่อย
จากแพรวภูมิแพ้กรุงเทพสู่บทบาทนางเอกละครต้องบอกว่าเส้นทางในวงการบันเทิงนี้ของน้องแพรวเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะครับคุณผู้ชมจะต้องผ่านอะไรมาบ้างนั้นติดตามชมช่วงหน้าแต่งานนี้มีเสียน้ำตาแน่นอน
แล้วมาติดติดผิวจะได้ไปในก็ไม่ผิดพันธุกรรม
เอ๊ะ
หนูไม่ได้
อาจารย์เดินมาสะกิดข้างหลัง เดี๋ยวเลิกเรียนอะไปพบครู
ขอโทษที่หนูดื้อนะคะ
บ้านเรารักรออยู่